สยองเลย นักร้องหนุ่มเล่าถูกซาแซงจองไฟล์ตามติดถึงเครื่องบิน แม้ก่อนหน้านี้ทางต้นสังกัดของสองหนุ่มบิวกิ้นพุฒิพงศ์และพีพีกฤษฏ์เคยออกจดหมายเตือน ขอความร่วมมือกลุ่มซาแซงไม่ให้บุกรุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวของศิลปินไปแล้ว แต่ดูเหมือนว่าไม่เป็นผลกับกลุ่มซาแซงบางคน ที่ไม่มีวี่แววว่าจะหยุดคุกคาม กลับหนักกว่าเดิม ถึงขั้นจองไฟล์และที่นั่งใกล้กับพีพีบิวกิ้นกันเลยทีเดียว ซึ่งเมื่อเจอบิวกิ้นก็ต้องขอถามเรื่องนี้หน่อยตนกับพีพีก็นั่งใกล้กัน ตนนั่งข้างหน้าแล้วเขาก็มาจองที่นั่งข้างๆ แต่เขาไม่ได้มาคนเดียวนะ ทั้งยวง ตรงนั้นนอกจากตนแล้วก็คือแฟนคลับหมดเลย ตนมองหน้ากับพีพีเอาไงดี เลยสลับที่ เลยไปนั่งข้างหลัง ไปนั่งชั้นประหยัด แล้วให้ผู้จัดการมานั่งแทน ตกใจ เพราะจริงๆเขาเป็นกลุ่มแฟนคลับที่ตามเราอยู่ตลอด แต่มันต้องมีเส้นของความพอดี คนนี้ก็ตามแบบ hardcore หมายความว่าตามตั้งแต่เช็คอิน เข้ามาข้างใน ตามมาถึงข้างใน เดินไล่บี้มารอเข้าเลาส์ก็เข้ามาประกบ ขึ้นเครื่องก็จองที่นั่งข้างๆ รู้สึกว่ามันโหดนิดนึง จริงๆก็พูดหลายครั้ง เพราะจริงๆ ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก ก่อนหน้านั้นก็มีการพูดคุย แต่สุดท้ายก็เหมือนกับว่าคุยกันไม่ค่อยเป็นผลเท่าไหร่ ถ้ามันมีหลักฐานที่สามารถเอาผิดได้ เราสามารถพิสูจน์ได้ว่าเขามีการสะกดรอยตามจริงๆ หรือมีการคุกคามจริงๆ